เลขโต๊ะ J23 นะครับ กรุณารับที่กองบริการเลยนะครับ J23 ครับลืมบัตรในห้องน้ำนะครับ ไปถอนคำสาบานครับ
มื้อเช้าบ้านเฮาสิมีงาน สู่ขวัญกินดอกไฟลา คนเจ้าแพงปานตา